ชี้กระแสอย่างเดียวไม่พอ ยกสมัคร-พลตรี จำลองเคยฟีเวอร์ ทักษิณรู้ข้อนี้ดี ฟันธงก้าวไกลได้สสไม่พอ พิธาเป็นนายกแค่ในโพล นักวิชาการอิสระสวนกระแสก้าวไกล ระบุกระแสเป็นเพียงปัจจัยบวกอย่างหนึ่ง ย้อนอดีตมีผลเฉพาะพื้นที่กทม.สมัครจำลองเคยกระแสฟีเวอร์ในกทม.แต่ประชากรไทย-พลังธรรมไม่เคยชนะในต่างจังหวัดชี้ทักษิณรู้ข้อนี้ดี เพราะแม้กระแสทักษิณแรง แต่ต้องกว้านนักการเมืองผนวกพรรคใช้ประชานิยมช่วยไทยรักไทยจึงชนะเลือกตั้งทำนายก้าวไกลจะชนะกวาดสสกทม.พร้อมกับคะแนนพรรคจำนวนมาก เพราะคนกทม.เป็น voter ที่ใช้กระแสเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงทางการเมือง เป็นเอกลักษณ์ของคนกทม.มาแต่ไหนแต่ไร แต่ในต่างจังหวัดคาดว่าก้าวไกลจะชนะเลือกตั้งสสเขตในจังหวัดที่กระแสก้าวไกลหรือกระแส3นิ้วแรงจริงๆเท่านั้น ขณะที่ผู้สมัครสสเขตของก้าวไกลส่วนใหญ่จะได้คะแนนดี ติดลำดับ2หรือ3ส่วนคะแนนพรรคหรือคะแนนบัญชีรายชื่อในต่างจังหวัดจะได้ใกล้เคียงกับคะแนนสสเขต เพราะคนที่เลือกสสเขตพรรคก้าวไกลคือคนที่เทใจให้กับพรรคก้าวไกลยังไงก็ต้องกาคะแนนพรรคหรือคะแนนบัญชีรายชื่อให้พรรคก้าวไกลด้วยแน่นอน ฟันธงก้าวไกลได้เก้าอี้สสไม่พอให้พิธาเป็นนายก นายภูลเดช กนิกานักวิชาการอิสระและนักวิเคราะห์การเมืองอดีตที่ปรึกษาการเมืองนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ให้ความเห็นกรณีกระแสพรรคก้าวไกลที่กำลังมาแรงในช่วงโค้งสุดท้ายของการหาเสียงเลือกตั้งและผลโพลหลายสำนักที่ระบุว่าประชาชนอยากให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีว่ากระแสเป็นเพียงปัจจัยบวกหรือสัญญาณบวกชนิดหนึ่งของการเลือกตั้งเท่านั้นส่วนผลโพลก็เป็นผลพวงที่ตามมาจากกระแสแต่การเมืองยังมีปัจจัยอื่นอีกหลายอย่างที่จะชี้วัดผลการเลือกตั้งในอดีตที่ผ่านมากระแสที่เกิดขึ้นในการเมืองไทยเกิดจากความนิยมชมชอบในตัวบุคคลเช่นกระแสนิยมนายสมัครสุนทรเวชซึ่งส่งผลทำให้พรรคประชากรไทยชนะการเลือกตั้งสสในกทมอยู่หลายสมัยและยังทำให้นายสมัครชนะการเลือกตั้งผู้ว่ากทมถล่มทลายด้วยหรืออีกกรณีหนึ่งกระแสจำลองฟีเวอร์ส่งผลทำให้พลตรีจำลองศรีเมืองชนะการเลือกตั้งเป็นผู้ว่ากทมแบบถล่มทลายและทำให้พรรคพลังธรรมชนะการเลือกตั้งกวาดสสในกทมหรือกรณีล่าสุดกระแสชัชชาติทำให้นายชัชชาติสิทธิพันธ์ชนะการเลือกตั้งเป็นผู้ว่ากทมถล่มทลายเช่นกันดังนั้นจะเห็นได้ว่ากระแสมักเกิดขึ้นและมีผลต่อการเลือกตั้งเฉพาะในกรุงเทพมหานครนายสมัครสุนทรเวชแม้จะชนะในกทมแต่ก็ไม่เคยนำพรรคประชากรไทยชนะทั้งประเทศเช่นเดียวกับพลตรีจำลองศรีเมืองชนะในกทม แต่ก็ไม่เคยนำพาพรรคพลังธรรมชนะทั้งประเทศเพราะกระแสตัวบุคคลจะมีผลทำให้ชนะการเลือกตั้งได้จะต้องเป็นพื้นที่เลือกตั้งที่ไม่มีปัจจัยอื่นมามีผลต่อคะแนนหรือมีผลน้อยมากเช่นกระสุนไม่มีผลฐานเสียงไม่มีผลอิทธิพลไม่มีผลขณะที่ในพื้นที่ต่างจังหวัดกระสุนฐานเสียงหัวคะแนนรวมกันแล้วมีผลเหนือกว่ากระแสนายสมัครและพลตรีจำลองจึงไม่ประสบความสำเร็จในต่างจังหวัดนายภูลเดชกล่าวต่อว่าในกรณีของนายทักษิณชินวัตรและพรรคไทยรักไทยที่ชนะการเลือกตั้งในปี 2544 แม้ชัยชนะครั้งนั้นจะมีจุดเริ่มต้นมาจากกระแสทักษิณหรือกระแสอัศวินคลื่นลูกที่ 3 ที่สร้างความคลั่งไคล้และความหวังให้กับคนทั้งประเทศทุกภาคส่วนแต่ทักษิณเองก็รู้ว่าลำพังแค่กระแสอย่างเดียวยังไม่พอที่จะชนะการเลือกตั้งทั้งประเทศได้โดยเฉพาะในต่างจังหวัดทักษิณจึงกว้านนักการเมืองมุ้งการเมืองและผนวกพรรคการเมืองหลายพรรคเข้ามาผนึกรวมอยู่ในพรรคไทยรักไทยจนทำให้พรรคไทยรักไทยเป็นพรรคใหญ่ด้วยเครือข่ายนักการเมืองทั่วประเทศเท่านั้นยังไม่พอทักษิณยังเติมนโยบายประชานิยมลงไปในการหาเสียงจนพรรคไทยรักไทยในตอนนั้นพร้อมทุกอย่างทั้งนักการเมืองเจ้าของพื้นที่นโยบายประชานิยมและกระสุนส่งผลให้พรรคไทยรักไทยชนะการเลือกตั้งถล่มทลายได้เป็นแกนนำรัฐบาลและทักษิณได้เป็นนายกผมยกตัวอย่างเหล่านี้มาเพื่ออธิบายว่ากระแสอย่างเดียวจะได้ผลก็ต่อเมื่อ 1. เป็นการเลือกตั้งที่เกี่ยวกับตำแหน่งเฉพาะตัวบุคคลเช่นตำแหน่งผู้ว่ากทม.แต่หากเป็นการเลือกตั้งที่เกี่ยวกับพรรคกระแสอย่างเดียวไม่พอต้องมีปัจจัยอื่นถึงพร้อมด้วย 2. กระแสอย่างเดียวมีผลเฉพาะในพื้นที่เลือกตั้งที่กระสุนและฐานเสียงไม่มีผลต่อการเลือกตั้งมากนักแต่หากเป็นการเลือกตั้งสสทั่วไปทั้งประเทศในพื้นที่ต่างจังหวัดตัวผู้สมัครฐานเสียงและกระสุนรวมถึงนโยบายเป็นปัจจัยหลักที่สำคัญกว่ากระแสผมมองว่าในการเลือกตั้งวันที่ 14 พฤษภาคมนี้พรรคก้าวไกลมีโอกาสสูงมากจะชนะการเลือกตั้งในกทม.โดยจะได้สสเขตในกทม.มากกว่าพรรคอื่นหรืออาจกวาดเกือบหมดรวมทั้งจะได้คะแนนพรรคหรือคะแนนบัญชีรายชื่อเป็นจำนวนมากด้วยเพราะคนกทม.เป็น voter ที่ใช้กระแสเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเป็นเอกลักษณ์ของคนกทม.มาแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่ในต่างจังหวัดแม้กระแสพรรคก้าวไกลและนายพิธาจะแรงแต่กระแสทักษิณกระแสเพื่อไทยในอีสานในภาคเหนือก็ยังแรงเหนียวแน่นอยู่ก็ต้องไปวัดกันที่ตัวผู้สมัครฐานเสียงและนโยบายรวมถึงกระสุนเพื่อไทยจะมีภาษีดีกว่าเยอะขณะที่ภาคอื่นหรือจังหวัดอื่นประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติชาติพัฒนากล้าชาติไทยพัฒนาไทยสร้างไทยแม้จะไม่มีกระแสเท่าก้าวไกล แต่พรรคเหล่านั้นก็มีพื้นที่ฐานเสียงเลือกตั้งที่เหนียวแน่นของตนอยู่ ยากที่ก้าวไกลจะอาศัยกระแสอย่างเดียวเจาะเข้าไปได้ ผมคาดว่าก้าวไกลจะชนะเลือกตั้งสสเขตในจังหวัดที่กระแสก้าวไกลหรือกระแส3นิ้วแรงจริงๆเท่านั้น จุดอ่อนของก้าวไกลในการเลือกตั้งในต่างจังหวัดคือ ตัวผู้สมัครสสของก้าวไกลเกือบทั้งหมดเป็นคนใหม่ทางการเมือง ประชาชนในพื้นที่แทบไม่รู้จัก ไม่ใช่นักเลือกตั้งอาชีพ ไม่มีฐานเสียง ไม่มีกระสุน ไม่มีหัวคะแนน หวังอาศัยกระแสพรรคและกระแสนายพิธา คะแนนส่วนตัวมีน้อยหรือแทบไม่มีเลย เป็นจุดอ่อนอีกอย่างหนึ่งของก้าวไกล โอกาสที่จะชนะการเลือกตั้งสสเขตในต่างจังหวัดแบบถล่มทลายเหมือนไทยรักไทยในอดีตแทบเป็นไปไม่ได้ แต่ผู้สมัครสสเขตของก้าวไกลส่วนใหญ่ก็จะได้คะแนนดี ติดลำดับ2หรือ3ด้วยคะแนนกระแสพรรคและกระแสพิธา ส่วนคะแนนพรรคหรือคะแนนบัญชีรายชื่อในต่างจังหวัดก็น่าจะได้ใกล้เคียงกับคะแนนสสเขต เพราะคนที่เลือกสสเขตพรรคก้าวไกล คือคนที่เทใจให้กับพรรคก้าวไกลแล้ว ยังไงก็ต้องกาคะแนนพรรคหรือคะแนนบัญชีรายชื่อให้พรรคก้าวไกลด้วยแน่นอน แต่อย่างไรก็ดีเก้าอี้สสโดยรวมที่พรรคก้าวไกลจะได้ในการเลือกตั้งครั้งนี้ จะได้ไม่มากพอชนะการเลือกตั้ง ไม่สามารถทำให้นายพิธาเป็นนายกตามโพลได้ นายภูลเดชวิเคราะห์ปิดท้าย สืบจากข่าวรายงาน